ตลาดสมาร์ทโฟนไตรมาสที่ หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบสาม รายงานยอดขายสมาร์ทโฟนทั่วโลกส่วนแบ่งการตลาดก็คือซัมซุงที่เป็นผู้นำทางการตลาด ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ และ Apple ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นอันดับสอง และอื่นๆ อีก ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผู้นำตลาดสมาร์ทโฟนอย่างซัมซุงมีประวัติความเป็นมาโดยก่อตั้งบริษัทในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด และเข้าตลาดอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ในปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ จากนั้นได้เปิดตัวโทรศัพท์มือถือเครื่องแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด คือรุ่น เอส เอช หนึ่งศูนย์ศูนย์ เป็นโทรศัพท์เคลื่อนที่ไร้สาย และได้ทำการพัฒนามือถือจนมาถึงยุคสมาร์ทโฟนในปี สองพันสิบ ได้เปิดตัว Samsung Galaxy เอส หนึ่ง ใช้ระบบ Android จนกลายเป็นม้ามืดในตลาดสมาร์ทโฟนยุคใหม่จนถึงปัจจุบัน ต่อมาเป็นส่วนผสมทางการตลาดของซัมซุง กลยุทธ์ผลิตภัณฑ์ซัมซุงเน้นความหลากหลายและดีไซน์ตั้งแต่รุ่นพรีเมียมจนถึงรุ่นที่เข้าถึงง่ายทำให้ผู้บริโภคสามารถเลือกซื้อได้ตามความต้องการและงบประมาณ ยกตัวอย่างเช่น Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ เป็นรุ่นพรีเมียมและ Samsung Galaxy A เป็นรุ่นที่เข้าถึงง่าย กลยุทธ์ด้านราคาใช้กลยุทธ์ราคาโปรโมชั่นและส่วนลดเพื่อกระตุ้นความต้องการของผู้บริโภคเช่นการเปิดตัวรุ่นใหม่พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษช่องทางการจัดจำหน่าย
มีหน้า กลยุทธ์
มีจำหน่ายทั้งหน้าร้านและออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นที่ศูนย์ซัมซุงหรือเว็บไซต์ของซัมซุงอีกทั้งยังทำงานร่วมกับตัวแทนจำหน่ายและพันธมิตรทางธุรกิจที่ช่วยในการกระจายสินค้าอย่าง เอ ไอ เอส TrueMove ดี แท็ก หรือ เจ มาร์ท เพื่อให้ผู้บริโภคสามารถซื้อได้อย่างทั่วถึง กลยุทธ์ส่งเสริมการขาย จัดโปรโมชั่นและส่วนลดในโอกาสพิเศษต่างๆ เช่นนำเครื่องเก่าแลกเครื่องใหม่ส่วนลดรวมสูงสุด หนึ่งหมื่น บาท และทำโฆษณาที่เน้นคุณสมบัติหรือฟังก์ชันใหม่ผ่านพรีเซนเตอร์ จุดแข็งคือมูลค่าแบรนด์ที่แข็งแกร่งที่มีมาอย่างยาวนานในตลาดมือถือทำให้มีฐานลูกค้าเป็นจำนวนมากและยังมีสมาร์ทโฟนที่หลากหลายรุ่นสามารถตอบสนองต่อความต้องการของกลุ่มลูกค้าที่หลากหลายทั้งในเรื่องราคาและฟังก์ชันดีไซน์ต่างๆ จุดอ่อนคือบางรุ่นอาจมีราคาสูงทำให้ลูกค้าบางกลุ่มเข้าถึงได้ยากมีโปรแกรมตัวใหม่โอกาสคือการพัฒนาและนำเสนอโทรศัพท์ที่รองรับเทคโนโลยีเทคโนโลยี ห้าจี เพื่อให้ผู้บริโภคสามารถเพลิดเพลินในความรวดเร็วและประสิทธิภาพที่สูงขึ้นในการใช้อินเทอร์เน็ต อุปสรรคคือต้องเผชิญกับความแข็งแกร่งของคู่แข่งในตลาด Android ที่มีหลายบริษัทและบางรุ่นยังต้องเผชิญกับการแข่งขันทางราคาจากบริษัทผู้ผลิตอื่นที่มีราคาต่ำกว่า Segmentation เน้นกลุ่มลูกค้า Gen Z ที่ให้ความสำคัญกับ Micro Influencer หรือกลุ่มเพื่อนที่ตัวเองใกล้ชิดเคลื่อนไหวและเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา และมุ่งเน้นกลุ่มผู้ใช้ที่ต้องการความหลากหลายของเทคโนโลยีและฟีเจอร์ที่ทันสมัยและกลุ่ม Targeting การตลาดแบบแบ่งกลุ่มเป้าหมาย โดยในแต่ละรุ่นก็จะมีกลุ่มเป้าหมายที่แตกต่างกันไปอย่างเช่น Galaxy A เน้นกลุ่มเป้าหมายที่ชอบเทคโนโลยีและความทันสมัยแต่ไม่อยากจ่ายในราคาสูง Positioning Samsung ได้วางตำแหน่งของตนเองไว้ในเรื่องของความหลากหลายของเทคโนโลยีและฟีเจอร์ที่ทันสมัยในราคาที่เข้าถึงได้สำหรับทุกคนด้วยการผลิตที่มีคุณภาพสูงและนวัตกรรมที่สนองความต้องการของผู้ใช้และความคุ้มค่าที่น่าพึงพอใจ ข้อได้เปรียบในการแข่งขันคือมูลค่าของแบรนด์ที่แข็งแกร่งมาเป็นเวลานานและหลายรุ่นมีการรับรองถึงความทนทานต่อน้ำและฝุ่นและยังเคยเป็นซัพพลายเออร์รายใหญ่ที่ผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ให้ Apple จนประสบความสำเร็จกลยุทธ์เด่นที่ใช้คือ
ทำให้มี
Influencer Marketing โดยการนำดารานักร้องมาเป็นพรีเซนเตอร์ในแต่ละรุ่นเช่น Galaxy เอ สิบ มีพรีเซนเตอร์เป็นลิซ่า Blackpink Galaxy เอ ห้าสิบสาม มีไบรท์วชิรวิทย์เป็นพรีเซนเตอร์และล่าสุดมีโฆษณาที่ใช้พรีเซนเตอร์เป็นพี่จองกับคัลแลนที่กำลังโด่งดังและมีอิทธิพลในโซเชียลเป็นอย่างมากในปัจจุบันกลยุทธ์นี้ทำให้ยอดขายของซัมซุงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและยังครองอันดับหนึ่งของส่วนแบ่งการตลาดสมาร์ทโฟนจนถึงปัจจุบัน
Apple ก่อตั้งในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก เปิดตัวสมาร์ทโฟนเครื่องแรกในปี สองพันเจ็ด iPhone Gen หนึ่ง ที่ใช้ระบบ iOS ในการปฏิบัติการ ปี สองพันแปด เปิดตัว iPhone รุ่นที่สามารถเชื่อมต่อ สามจี ได้สามารถเล่นอินเทอร์เน็ตเคลื่อนที่ได้ กลยุทธ์ผลิตภัณฑ์ เป็นการใช้วัสดุระดับพรีเมียมในการผลิตและยังมีระบบปฏิบัติการของตนเอง ซึ่ง iPhone มีคุณสมบัติเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย รวมถึงประสบการณ์การใช้งานที่ได้รับการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นกล้องที่มีความละเอียดสูง ความสามารถในการถ่ายรูปและฟีเจอร์ที่ทำให้ภาพมีคุณภาพสูง ยังมีการกลยุทธ์ด้านราคา การตั้งราคาหลากหลายเพราะการเพิ่มราคาที่สามจะทำให้ช่วยเร่งการตัดสินใจของลูกค้า ให้สนใจสินค้าที่ราคาแพงกว่าได้หรือที่เรียกว่ากลยุทธ์การตั้งราคาแบบหลอกล่อนั่นเอง กลยุทธ์ช่องทางการจัดจำหน่าย มีจำหน่ายทั้งหน้าร้านและออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นศูนย์ Apple หรือเว็บไซต์ของ แอปเปิล ดอท คอม ทำให้ผู้บริโภคสามารถซื้อผลิตภัณฑ์ Apple ออนไลน์ได้ กลยุทธ์ส่งเสริมการขาย เป็นเรื่องของการสร้างโฆษณาที่มุ่งเน้นที่ดีไซน์ และประสบการณ์ผู้ใช้จัดกิจกรรมโปรโมชั่น จุดแข็งคือการออกแบบและสร้างสรรค์ โดยใช้วัสดุที่มีคุณภาพสูงมีความหรูหราที่ทันสมัย และมี iOS เป็นระบบปฏิบัติการที่สมบูรณ์ และเสถียรที่มาพร้อมกับประสิทธิภาพการทำงานที่ดีและความปลอดภัยที่มีมาตรฐานอีก จุดอ่อนคือเป็นการตั้งราคาที่สูงกว่าโทรศัพท์มือถือ ที่ให้คุณภาพเทียบเท่าหรือแม้กระทั่งรุ่นอื่น ที่มีสมรรถนะที่คล้ายคลึงกัน โอกาสคือ มีโอกาสในการนำเสนอนวัตกรรมใหม่ๆ เช่นเทคโนโลยีกล้อง ระบบปฏิบัติการ และฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่สามารถเพิ่มประสิทธิภาพและความน่าสนใจของผู้ใช้รวมถึงการพัฒนาเทคโนโลยีการเชื่อมต่อใหม่ๆ เพื่อรองรับการเชื่อมต่อที่ทันสมัย และมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น อุปสรรคคือตลาดโทรศัพท์มือถือที่มีระบบปฏิบัติการ Android มีความหลากหลายมาก ทำให้ iPhone ต้องเผชิญกับการแข่งขันที่รุนแรง Apple มักจะบังคับให้ผู้ใช้ใช้นวัตกรรมที่เป็นมาตรฐานของตนเอง ทำให้การใช้งานกับอุปกรณ์หรือบริการอื่นๆ อาจเป็นไปได้ยาก กลยุทธ์ เอส ที พี เอส เป็นการมุ่งเน้นที่ผู้ใช้ที่ต้องการประสบการณ์การใช้งานที่เสถียรและปลอดภัย โดยจะเน้นคือกลุ่มผู้ใช้ที่ต้องการนวัตกรรมใหม่ๆ และเทคโนโลยีที่ทันสมัย T เป็นการตลาดแบบ Niche Market เจาะตลาดแบบมุ่งเฉพาะส่วน กลุ่มผู้ใช้ที่ต้องการประสบการณ์ที่เสถียรและผู้ใช้งานระบบ iOS ทั้งทางฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ P ผลิตภัณฑ์มีคุณภาพที่ดีในระดับพรีเมียม และราคาสูงที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีและนวัตกรรม ภาพลักษณ์ของผลิตภัณฑ์อีกทั้งยังมีความหรูหราและ สวยงาม ข้อได้เปรียบทางการแข่งขัน คือ การมีภาพลักษณ์แบรนด์ที่หรูหรา พรีเมียม และยังใช้ iOS ซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการที่ถูกออกแบบมาเพื่อผลิตภัณฑ์ของ Apple กลยุทธ์ที่ใช้ เป็นการใช้กลยุทธ์การตั้งราคา iPhone เป็นสินค้าราคาพรีเมียม จะมีราคาแพงกว่าตลาดแต่แลกมาด้วยคุณค่าที่มากกว่าในสายตาลูกค้า